ในระหว่างที่ตำรวจและชุดปฏิบัติการพิเศษกิจการกรมการปกครองและกอรมนไปตรวจค้นสถานบริการอาบอบนวดแถวแถวรัชดาภิเษกหลังจากที่มีการร้องเรียนเรื่องของการลักลอบค้าประเวณีเด็กและชาวต่างด้าวนะคะกลับไปตรวจค้นจนพบบัญชีการจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่หลายหน่วยงานค่ะ เจ้าหน้าที่จากกรมการปกครองกว่า สี่สิบ คนพร้อมกับตำรวจนครบาลห้วยขวางและเจ้าหน้าที่ทหาร อบนวดย่านรัชดานะคะภายใต้ชื่อปฏิบัติการสังขรณ์ซึ่งเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าได้รับการร้องเรียนจากองค์กรพัฒนา สอบพบผู้หญิงที่มาทำงาน หนึ่งร้อยสิบห้า คนนายณรงค์ทิพย์สิริผู้อำนวยการส่วนกำกับและตรวจสอบกรมการปกครองเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบหญิงที่เป็นต่างด้าวกว่า สิบ คนมาค้าประเวณีในจำนวนนี้มี สาม คนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ การตรวจค้นเจ้าหน้าที่ยังพบบัญชีการจ่ายเงินหรือส่วยที่มีการโอนให้กับบุคคลต่างๆซึ่งเจ้าหน้าที่จะขยายผลดำเนินคดีร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อติดตามอายัดทรัพย์สินของผู้ประกอบการซึ่งรวมถึงบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ